วิธีการอนุบาลมีกี่วิธีคะ
ผมว่าฝั่งนี้ก่อน อันนี้ เบสิกในการลุก ลุก ที่จะไปทางขวาเราอยู่ทางซ้าย ดูนะครับเคล็ดลับ เก้า ฝั่งตรงข้ามนะเก้าเพื่อเป็นแรงถีบแล้วเราลงไปแล้ว
ไม่ได้ยินแม่ว่าอะไร
พี่ดัชจะทำเป็นตัวอย่างคร่าวๆ สามสี่ ที ให้เราดูรู้รูปแบบ
ไม่เช็คอะไม่ตอบตอบคำถามแม่ก่อน
ไว้เราไปได้นะ
การอนุบาลมีกี่
ปุ๊บหนึ่งเก้าปุ๊บ โอเคไหมครับแล้วก็ลุกเวลาลุก ขาล่างงอมือดันเท้าดัน โอเคไหมครับสำคัญทุกรูปแบบเลยนะ ปุ๊บเก้าปุ๊บไป
อนุบาลมีกี่วิธีคะ
ดันเก้าลุกให้เป็น งอ ฮึบไป ปุ๊บโอเค อ่าเปลี่ยนฝั่งดูครับ
การอนุมานมีกี่วิธี
เหมือนกันคุกเข่า ลองดูเริ่มจากช้าๆนะครับ เก้าปุ๊บไป
ในเน็ตกันหมดเลยเนี่ย
ผลักบอล ขางอ
ตอบไม่ได้
เท้าดันมือดัน
ข้อสรุปตอบไม่ได้เหตุผลเพราะ
งอขา
กินข้าว
เก้าปุ๊บไป บางคนลุกไม่เป็นก็ลุกอย่างนี้แหละครับ
สามแรงอีก
แล้วก็หงายหลังหงายท้อง
สรุป
เอาไปแก้นะ
วิธีของการ
เหมือนกันพอไล่เสร็จ
วิธีคะลูก
ก็จะเป็น อ่าฝั่งนี้ก็ได้กระดอน
ไม่ปล่อยนะวันนี้ตอบไม่ได้
เก้าปุ๊บกระดอน
มากนะคะ
ไปเวียง
ไม่ตอบแล้วนะที่ตอบ มีวิธีอะไรบ้างคะ
เก้าปุ๊บกระดอน ไปเวียงแล้วก็สลับฝั่งเหมือนกัน วันนี้พี่ดัชให้ไปสี่แบบ สี่แบบจะมีนอนเลย ฝั่งละสิบที ขวาสิบทีแล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นฝั่งซ้ายสิบที เป็นหนึ่งแบบทำ เซตละสิบทีสามเซต ขวาซ้ายนับเป็นหนึ่งเซตขวาซ้ายนับเป็นสองเซตขวาซ้ายนับเป็นสามเซต แล้วก็แบบที่สอง เอ่อแบบแรกแหละแต่มีสาม สามย่อย ให้บอลลูกเลียด แล้วก็ให้บอลกระดอน แต่ทำอย่าง ลูกเลียดสามเซต กระดอนสามเซตแล้วก็ลูกโด่งสามเซต แล้วก็ pattern ที่สองแบบที่สองคุกเข่าเฉียง ตัด ลูกเลียดสิบฝั่งซ้ายลูกเลียดสิบ สามเซตแล้วก็เป็นลูกกระดอนสามเซต แล้วก็ ลูกโด่ง อีกสามเซต แล้วก็แบบที่สามก็คือลุก อยู่ฝั่งตรงข้ามลุกเก้า ไปขวาเก้าซ้ายพุ่งเลียด สลับฝั่งไปซ้ายก้าวขวา พุ่งเลียดอย่างเงี้ยฝั่งละสิบทีแต่เอาทีละฝั่งเพื่อให้เราเกิดการจำพอเราจำได้ปุ๊บมันจะไปเล่นในสนามแล้วมันจะเล่นอัตโนมัติ ก็จะมีเก้ารับเลียดสิบ สิบท่าละสามเซตเหมือนเดิมแล้วก็ เก้าขารับโด่งลูกกระดอนสิบ สิบ สามเซตเหมือนเดิม แล้วก็เก้าขารับลูกโด่งสิบ สิบ สามเซตเหมือนเดิมพี่ดาเพิ่มเติม ถ้าน้องคนไหน น้องคนไหนไม่มีคนส่งบอลให้ ให้ตั้งบอลไว้เลย โอเคไหมสำหรับน้องที่ซ้อมอยู่บ้านแล้วมีคนส่งบอลให้น้องทำแค่นี้เลย ปึ๊บตั้งบอลอยู่ที่ปึ๊บตั้งบอลอยู่ที่ปึ๊บตั้งบอลอยู่ที่โอเคไหมครับครบสิบก็เปลี่ยน อย่างส่วนลูกกระดอนกับลูกโด่งก็เอาไปก่อนเอาแค่ลูกเลียด เหมือนกันแบบที่สอง ก้าวเท้าปึ๊บ โอเค เหมือนกันนี้ ก้าวเฉียงปึ๊บ โอเค แต่เน้นฝึกเบสิกรับบอลลุกวางมือลำตัวลง เหมือนกันหมดแต่แค่ตัดลูกกระดอนกับลูกโด่งออกทำได้เหมือนกันอ่ะฝั่งนี้ ลุก ก้าวขวาปุ๊บไปตัด เหมือนกันโอเคไหมครับ เหมือนกันหมด แค่ตัดลูกกระดอนกับลูกโด่งออกแล้วจำนวนเซตก็เหมือนเดิม ทำเป็นลูกเลียดอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวเราลองมาฝึกกันน้องๆคนไหนทำได้ไม่ได้ไงลองถามพี่ดัตได้เลยครับเราลองมาทำกันบ้านกัน พี่ดัตรอกันบ้านน้องอยู่ขอบคุณครับ